คือเว้าง่ายๆ คันเฮ็ดได้อยู่คือบ่ยากแม่นบ่ครับ
แม่นบ่เจ้าว่าเนี่ยมันยากหม่องไหน
ครับ โอ้
เนี่ยก้นก็เข้าอยู่นี่
โอ้
เนี่ยมันก็ได้คือเก่าเนี่ย
อ๋อ อันนี้ปิดอย่างเดียวเลย โอ้ ครับ อันนี้รอยใหญ่ครับเนี่ยเนาะ
เออ เอาใส่แดดแล้ว บ่ให้มันแดดต้อง
ปั๊บครับ โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมขอพาพี่น้องมาพ้อกับผู้ชายคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวชื่อว่าอ้ายรอดครับพี่น้องครับ ใช้ชีวิตอยู่ในป่าในนาในเขามานี่ก็ 30 กว่าปีแล้วครับพี่น้องครับ อยู่แบบโตคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตอยู่ในป่าในนาในเขาแบบใดติครับ อยู่แบบโตคนเดียว อยู่กินกับธรรมชาติครับพี่น้องครับ อยู่ได้แบบใด กินแบบใด เราต้องไปเรียนรู้ไปเบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณบ้านแก้งตาดไซ ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ที่เห็นป้ายอยู่นี่ คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับเนาะ ซึ่งเราก็อยู่ใกล้ๆ บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ หวัดดีครับ อ้ายรอดครับ
เออ หวัดดีครับ ครับ อดีต
เฮ็ดหยังอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ขุดหัวตอ
ขุดหัวตอ
สับเหง้าไม้
ครับ
สับหนามออก
ครับ โอ้ ถือว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังก็ครับเนี่ย แปลงเนี่ย
แปลงนี่ให้มันแปลนก่อน
ให้มันแปลนก่อนเด้ครับ
เดี๋ยวผักหวานลงหรือไม้สักสองอย่าง
โอ้ อาจสิเป็นผักหวานหรือไม้สักนะครับเนาะ
ดินมันใครแน่เนี่ย
ครับ
แต่ไปพุ่นเป็นเอียด มีแต่เนี่ยระยะไปหากกไม้ไปเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่พุ่นละ ตั้งแต่ทางเข้ากันละมา
ครับ
มองนี่มันโน้น
ครับ ถือว่าทำความสะอาดป่าอย่างไรนะครับเนาะ
โอ้ ทำความสะอาดว่า
ครับ ครับ
ปลูกแล้วก็เฮ็ดสะอาดแล้วก็เอาไม้มาแทน
ครับ
ไม้หยังก็ซ่างว่าแต่มันเป็นไม้
แม่นบ่ครับ
อันนี้ปลูกปีกายนี่นี่
โอ้
เนี่ยบักพริกเก็บเอานั่น
โอ้ ครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
โอ้ ขอบคุณหลายๆ บักพริก แบบไปบ้านเก็บเอา
โอ้ เก็บเอา
มาผู้เดียวสิ
มาคนเดียวครับ โอ้ นี่ป่านะพี่น้องเนาะ <laughs> คือเก่าครับ มาเล่นนำชายผู้รักสันโดษคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ การใช้ชีวิตของเราก็ได้เนาะ ครับ โอ้ ครับ
มันแห้งก็สิสูมเท่าเล็กน้อยนะ
ครับ โอ้ แต่ว่าหลักๆ เลยก็สิปลูกเป็นป่าผักหวานเนาะครับเนาะ
เป็นป่าผักหวาน เป็น
ครับ ครับ
ป่าผักหวานกับไม้สักนี่แหละ
ครับ ครับ
เป็นสองอย่าง
อาจสิเอาไม้สักมาลงจักหน่อยนะครับเนาะ
มันดินมันดีแล้วอ้ายมันนี่
ครับ
มื้อนี้ได้หนึ่งเหง้า สองเหง้า
ครับ
สามเหง้า สี่เหง้าอันนั้น
โอ้ ครับ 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 เอาเหง้าไม้ที่บ่อันนั้นออกนะครับเนาะ นี่คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เออ
ครับ คือเว้าง่ายๆ ตุลอดนี่อยู่ข้างกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับเนาะ อยู่ติดกันเลยก็ว่าได้ครับ
ติด คนละฝั่ง
โอ้ คนละฝั่งครับ อ๋อ
คนละฝั่ง
ครับ ก็คือมีถนนแคบๆ กั้นนะครับเนาะ
ถนนหน่อยนึง
ครับ ครับ นี่คือในป่าครับพี่น้องครับ
ในป่าบ่แม่นในบ้าน
ครับ มีความสุขนะตุลอดเนาะ
โอ้ ดี
ครับ ครับ
เนี่ย ใหญ่ไว้จบอยู่ไม่รู้ ขนมไม่ออก ใหญ่ไว้แล้ว
ครับ ครับ อันนี้ก็เจ้าหน้าที่แม่นบ่ครับมากั้นหรือว่า
เจ้าหน้าที่มากั้น
โอ้ อันนี้เจ้าหน้าที่เฮ็ดพอเป็นแนวรั้วนะครับเนาะ นี่คือแนวรั้วนะพี่น้องเด้อ ครับ
เอาบ่เกียร์ขึ้น
บ่ละครับ บ่ครับ อันนี้เป็นเขตป่าสงวน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ พี่น้องครับ
นี่มันเป็นไงวะ
อย่าว่าผมเด้อครับ บ่กินข้าวแลง ผมเอาขนมมาให้ อาจสิกินเล่นจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เนี่ย ฮอดเนี่ย ฮอดมั่งเนี่ย
โอ้ นี่เป็นป่าภูเขียวเขาเนาะ ตุลอดเนาะ
ป่าภูเขียว
เนี่ยครับ ไอ้นี่ป่าภูเขียว
ป่าน้อยเขา
ครับ อันนี้ป่าน้อยครับ โอ้ อุดมสมบูรณ์พี่น้องครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ต้นไหลเขา แล้วก็ที่ ครับ
นั่นต้นนึงของวัน
โอ้ ครับ ครับ
เห็นบ่
ครับ แล้วก็ที่ทำความสะอาดป่า เอาผักหวานมาแซมนำพี่น้องครับ เอาวัชพืชออกนะตุลอดเนาะ เอาวัชพืชออก เอาพวกไอ้
บ่ไหว มันบ่ ครับ บ่ไหว มันหก นั่นต้นนึงบ่เห็นเลย
ครับ
บ่เห็นหรอกนะเจ้า
ครับ
เห็นบ่ ปีกายนี่มาเฮ็ดหม่องนี้ ทีนี้เอาหัน เนี่ย อ่ะ เนี่ย
โอ้ ครับ ว่ายังไง จำได้เบิดทุกต้นทุกต้นนะครับ
โอ้โห บ่ได้เปอร์เซ็นต์เนาะ
เพราะว่าเขาเป็นคนปลูกกับมือ
โอ้ นะครับ โถ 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 โถ
ครับ
บ่ได้ บ่ได้
ครับ แล้วเขาก็ฮักนะครับ เนาะ โอ้ ปลูกแล้วเนาะ โถ ปลูกแล้วเขาก็ฮักครับ
เขาลูกหลา
ครับ การดูแลรักษาอาจสิบ่ดีก็ดอกเบี้ย แต่ว่าก็ขอให้มันรอดนะครับเนาะ ให้มันแซมอยู่กับป่ากับเขาไป
มีชีวิตไว้นะ
ครับ ครับ ครับ
เพื่ออนาคตข้างหน้า ลูกเต้าลูกหลาน
ครับ ครับ
ไป ออกไป มองเก้า
ครับ ครับ ครับ
ระวังฟืนระวังไฟยากเลย
ครับ คันหน้าแล้งสิระวังฟืนระวังไฟยากนะครับเนาะ แต่ว่าหน้านี้บ่เป็นหยังนะครับ
ก้อนหินเนี่ย ก้อนหิน ก้อนที่บ่ถางก้อนหิน
โอ้
ถางนี่ ครับ นี่ปลูกนี่ไว้
ครับ
ปีกายนี่ปลูกบักถั่วแดงนี่ล้น
ครับ
ได้เครื่องถังแล้วนะ
โอ้ เป็นหินเป็นหยังเขาก็เว้นไว้นะครับเนาะ
โอ้
เป็นหินก็บ่เฮ็ดครับ ปล่อยเป็นธรรมชาติไปนะตลอดเนาะ ครับ
ก็ได้อยากมานั่งก็นั่งเนาะ
ครับ นี่เป็นการปลูกป่าเสริมกับธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อปลูกผักหวานครับ
เขารู้จักบ่ล่ะ
ครับรู้จักอยู่ครับแนวใดเป็นวัชพืชเป็นต้นน้ำต้นหยังเราก็เอาออกครับพี่น้องครับเฮ็ดให้มันแปลนมาซั่นครับ
บอกว่าเมโคเถ่าว่าซั่นเด้อ
<laughs> แมคโครโท <laughs> แมคโครลอดครับโอ้เอาครับ
เมโคตัวนี้เถ่าแล้ว
ครับครับ โอ้ ครับ บ่เป็นหยังนะครับ
มีแหงมื้อนี้มื้อวานนี่นอนเบิดมื้อเลย
ครับ
ปวดแขนหลาย
ใส่พลังงานไหลนะครับเนาะ ก็ธรรมดาครับเฮาเมื่อยเฮาก็พักมาตลอดเนาะ
ครับพี่น้องครับ ชีวิตเราก็หมุนเวียนอยู่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่กับธรรมชาติครับ เฮ็ดงานเมื่อยมาก็เข้าไปในบ้านเราครับพี่น้องครับ หม้องพักหม้องเซาเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งที่ผมเห็นเลยคือเลาบ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อครับพี่น้องครับ นี่คือชีวิตของชายผู้รักสันโดษอยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
ครับพี่น้องนี่ก็คือหมากแตงนะครับเนาะหมากแตงที่เราปลูกไว้ครับพี่น้องครับ อาจสิบ่งามบ่หยังกะดอกกะเดี้ยพี่น้องแต่ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ โอ้ นี่คือความพอเพียงอย่างแท้จริงนะพี่น้องเด้อ บ่รีบบ่เร่งบ่ฟ้าวบ่ฟั่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่กับธรรมชาติครับในธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง สระลูกนี้ก็ ปลาจากธรรมชาติขึ้นมาเองนะครับเนาะบึนมา บ่ว่าที่เป็นปลาดุกปลาค่อ ปลาเค็งปลาหยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะพี่น้องครับ แม่นบ่ครับ
เออ ยาก็มี
โอ้ อันนี้แม่นหยังก็ครับบัดเนี่ยหดหยังอยู่น่ะ
อันนี้มะกอ
มะกอนะครับเนาะ โอ้ ว่าง่ายๆฝนตกเขาก็เสริมคือเก่าแม่นฝนตกเขาก็หดคือเก่า
เติมคือเก่าอาศัยว่ายังไงเว้ยมาเวียนนะเบิ่งด้วยน่ะ
โอ้ ครับ อันไหนครับเบิ่งหยัง
ไก่ปากมาหลายแล้ว
โอ้
ต้องเติมนะไอ้
โอ้ บ่เสริมบ่ได้นะครับเนาะ
เติมอะไรมันเฮีย
โอ้ครับ นี่ก็คือกระบอก ผักหวานครับพี่น้องครับกระบอกไม้ไผ่เนาะ
หวาน ไม่ค่อย
ครับไม้ไผ่เฮ็ดผักหวาน
ชัด
บ่ครับบ่
ที่
<laughs> โอ้
ตู้เป็นคนมักจะโลกว่างัดหินมันนั่น ต้องปลูกว่าไอ้ต้องปลูกว่าเพียเขาถ่อมันเฮ็ดบ่ได้มันนั่นครับ อันเป็นรุมๆนี่ยกค้นดินไว้ที่ปลูกอีก แต่ถ้าเขาเฮ็ดบ่ได้เขาที่โอ้น้ำหลัง
ครับพี่น้องครับ สิ่งที่เราเฮ็ดเราทำอยู่นี่ มันก็คือความสุขของเราเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ก็เฒ่า
ครับ
กินน้ำบ่ได้
ที่ไอ้รอดหรือว่าตู้รอดเราเลือกแล้วครับพี่น้องครับ ได้หยังบ่ได้หยังผมก็บ่รู้คือกันครับพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่ได้แน่ๆนี่
ต้นมันยังไงแต่บ่ได้ต้น
คือความสุขของเราครับพี่น้อง มีแต่รอยยิ้มครับ ซึ่งก็พลอยเฮ็ดให้ผมมีความสุขไปนำครับ ที่ได้มาเล่นนำเลาเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่เหี่ยวมันน้องหด
ผมก็เลยอยากพาพี่น้องมาเบิ่งความเป็นอยู่ของเราครับพี่น้องครับ
มันยาวแน่มันได้
การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายบ่รีบบ่เร่งเนาะครับเนาะ อยู่กินกับธรรมชาติ ใช้ชีวิตง่ายๆ ไปมื้อๆครับพี่น้องครับ
ค้นหาได้
แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขครับ เงินทองนี่ก็คือแทบสิบ่ได้ใช้ได้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
มันแตกง่ามันที่แตกง่า มันต้องหดเนาะ
ครับโอ้มองเกียร์ปลานะครับเนาะ โอ้มีความสุขขนาดครับตุลอดครับ
โอ้ยบ่ยากบ่สุขบ่ต่อจ้า
ครับมีความสุขนะครับเนาะ มีความสุขกับธรรมชาตินะครับเนาะ
เอ้ยหาบ่ได้หรอก
ครับครับมีความสุขกับธรรมชาติป่าเขาเขาครับ
เจ้าไปหาไป
<laughs>
บ่ครับหาบ่เจ้าไปหาดูอันในตำบลเขาน่ะ
บ่หาครับหาบ่ได้ครับหาบ่ได้
เออแม่นบ่
แม่นครับนี่คือความสุขที่แท้จริงเลยครับแบบยั่งยืนเลย
โอ้แต่พอไปแม่หัวล้านเนาะ
ครับ
อันนี้ใหญ่อันนี้ยาวเติบบ่ได้น่ะ
ครับ
ยาวเติบแล้ว
โอ้ครับ
ตัวนี้ยาวครับ
โอ้ครอบไว้จากน้อยนะครับเนาะ
บ่ครอบบ่ได้มัน
ครับ
หยังกัด นั่น
เอาอันนี้ ปิดอย่างเดียวเลยโอ้ครับอันนี้ลอยไงครับเดี๋ยวเนาะ
เออ
อ่า
เอาใส่แดดตัวบ่ให้มันแดดจ้อง
ลอยไง ปั๊บครับโอ้เราดูแลดีเลยครับพี่น้องครับ
มันอยู่ตีนเจ้าหั่น อยู่ตีนเจ้าแค่นี้แต่บ่ได้
ครับ
เฮ็ดเล่นๆไปอย่าเฮ็ดอีหลีเมื่อย
โอ้
นั่น
ครับโอ้เห็นแล้วครับ
แข็งยอดบ่
เห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้แข็งครับ
อาศัยว่า พวกนี่ตู้ย่อยฟัง
ครับ
มื้อใดแดด มื้อใดแดดมันฮ้อน โอ้สิปลูกไว้
อาศัยเอานี่บังแดดไว้
เออบังทุกอย่าง
โอ้ ครับ
ทั้งแมงอย่างกัด
ครับ
อันนี้ถ้าเฮ็ดจังซี่อยากหดเขาก็หดทีละอยากเบิ่งก็เปิดเบิ่งทีละ
โอ้ครับครับ
มันเรื่อยๆเนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ามันช้ามันเรื่อยๆมันต้องเพิ่มน้ำ ตัวนี้ยังช้าหลายนะตัวนี้ยังช้าหลาย
ครับ
แต่อันนี้แทงยอดหลายแล้วหวานทั้งนั้นเลย
บ่รีบบ่เร่งบ่แข่งบ่ขันกับไผก็แม่นตู้รอดนี่ล่ะครับพี่น้องครับ
อันหมดบ่ หมดบ่ให้กัด
เราเฮ็ดของเราไปเนาะครับเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่ากับเขา
หมดจังซี่ก็ได้
อยู่กับความสุขแบบบ่ได้คิดหยังหลายครับพี่น้อง ซึ่งก็เป็นพลังบวกอย่างยิ่งใหญ่เลยครับพี่น้องครับผมว่านะ
ปั๊บ เห็นนักสิก็ชื่นใจนะครับเนาะ
เออ
ครับ
อันนี้ซ่าอะไรนะ
ครับ
นอนนี่
อ๋อ
ต้นนี้บัดขึ้นไว้นะ
ครับ
อัดไว้
ครับ
ว่าสั้นหมดเลยไอ้บักหอยเลี้ยกัดนั่น มาเบิ่งดูไอ้ตัวนี้
เป็นไงครับ
เอามันเมื่อวานนี่บ่ทันได้ขึ้นอ่ะ
เอา โอ้อันนี้ขึ้นแล้วโอ้
อันนี้ขึ้นแล้วเหลืออยู่ไหนนึงนะ
ครับครับใช่ครับ
เหลืออยู่ไหนนึง ไหนทั้งเนี่ย
โอ้เห็นอยู่ครับ
เห็นบ่
เห็นแล้วครับแบบนี้สบายใจนะครับเนาะ
โอ้ย ไป
<laughs> นี่สบายใจเลย
ไปเรื่อยๆ เบิ่งแมลงเบิ่งเจ้าเบิ่ง กินข้าวกับหยังแก้วพริกนะนี่ก็ยังตู้ แกงผักหวานนอนไม่มาล่ะ
ครับ
ยำนั่นมา นี่เป็นคนมักว่าตัวนี้ค่าอะไรนะ เนี่ยขาวแค่แว่อยู่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ไอ้
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่
โอ้ครับครับโอ้ ครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นกันครับ
บัดนี้ต้นนั่นสองต้นยังไงเงาฮะ
ครับ แต่ที่เห็นชัดเจนคือบักกงบักกอนะพี่น้องเนาะโอ้เราก็เฮ็ดไว้ดีแล้วครับ ของอยู่ของกินเนี่ย
ว่าได้ครบ
บ่อยอึดพี่น้องไง
อันนี้หากระแทงขึ้นแล้ว
ครับ
หอยเรียกกินได้ อันนี้ก็โปโลขึ้นแล้ว
ครับ
มันเฮ็ดไปเรื่อยมันก็ได้ของมันมันก็งามได้กินได้อยากเลย
ครับ ที่สำคัญเฮาบ่มีหวานมียานะครับเนาะบ่ต้องฆ่าแมลงบ่ต้องหยัง
บ่มัก
ครับการกินก็สบายใจครับพี่น้องครับ
บ่ให้
ครับ
ว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้นะ
ครับ บ่มีเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะ ร่างกายเฮาก็เลยแข็งแรงนะครับเนาะ
โอ้
เป็นจังไดครับมาอยู่จังซี่นี่ให้ผมขออนุญาตถามหน่อย
ดี
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นได้ครับ
บ่มีแค่
มันบ่ครับโอ
บ่
้
นี่จะมากัดปีไก่นี่ แค่นึงหนู
คือสุขภาพดีเลยนะครับเนาะอยู่จังซั่นเนาะโอ้ครับโอ้ฟังมึงนะพี่น้องเด้อ
บ่ไข่
เรื่องสุขภาพร่างกายนี่ครับ
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ เห็นว่าไอ้ต้นนี้ใหญ่เลย
ครับ
อย่าได้ต้นนี้แบบนี้อะงุม
โอ้ครับ
เพราะว่าเบิ่ง ปลูกอะไรอาศัยว่ามันโฮมยามมันแดดน่ะยามมันแดดมาน่ะ บอกว่าที่บ่เหงา เวลาแดดส่องมาเมื่อใดแดด เมื่อใดบดมันก็จังที่ เมื่อแดดมันสิเหงามันสิเหี่ยว ต้นนี้แห้งสองต้นแห้งแห้งแห้งคู่กันเป็นแฝดตายไปหัวตายกัน
<laughs> เตะหัวเลยทีครับ โอ้เรา
เอ๊ะว่ามันเศร้า
เอาใจใส่กับทุกต้นนะพี่น้องนะ
แต่ว่าบ่งามบักตกสับนี่เนาะ
<laughs> ครับเราเอาใจใส่กับทุกต้นนะพี่น้องนะ
งามเหรอเฮ็ด
ใส่ครับแฝดด้วยใส่ครับ
เนี่ย
โอ้โห
ครับ
อ๋อ
เจกแล้วอันนี้บ่เกินอีก10มื้อนะ หดจังซี่ก็ได้บ่เฮาบ่อันนั้นก็ได้หดจังซี่ก็ได้
ครับพี่น้องครับ การได้มาเล่นกับไอ้รอดหรือว่าตู้รอดของเรา ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้บ่เครียด บ่คิดหยังหลายครับพี่น้องครับ ม่วนไปนำเลาเนาะครับเนาะ ม่วนไปในธรรมชาติครับพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับแม่พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับพี่น้องครับ ผมกับตู้รอดของเราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ